สวัสดีจ้า มาจ้า มาพบกับโบ้กุ้งออนทัวร์นะจ้า อยู่ในช่อง YouTube เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้าไปกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า กดแชร์ กดติดตามให้แหน่จ้า มื้อนี้ว่างจ้า แล่นหาไอ้ยอดวิว แล่นหาไอ้คลิปมาลงให้พี่น้องเบิ่งจ้า เพิ่นว่าสิแล่นหาตกปลาข้างทางหั้นว่า สายตกปลามาทางนี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สายตกปลาตามก้นมาจ้า ตามก้นมา หม่องใดไอ้น้ำข้างคลองนี่เพิ่นก็สิแวะลงตกเบิ่งจ้า ไปทั่วทีปทั่วแดนคือรถข้างโอ่งนี่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ข้างทางน่ะก็มีแต่บ่อจ้ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง หาคลิปให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า มาหม่องหนึ่งจ้า มาแถวลาดหลุมแก้วจ้าพี่น้อง แถวลาดหลุมแก้วจ้า มาสายนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพิ่นสิหาตกเอาปลาข่อบ่ ตัวนี้มันมีปลาลูกคอกจ้าพี่น้อง ปลาลูกคอกกะหลายหลายพี่น้อง อู้ย คันมีแนวตักเอาคือสิได้เอาไปหมกอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ของมักคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ ของมัก ผู้มักตกปลาก็พอได้ลงตกก็พอมีแฮงจ้าพี่น้อง พอมีแฮงเพิ่นจ้า เบิ่งแหน่ติล่ะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า แวะเข้ามาชมมาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ อย่าเบิ่งซื่อๆ เด้อจ้า กดติดตามให้นำแหน่จ้าพี่น้อง แล้วสิแล่นหาไอ้คลิปมาลงให้เบิ่งจ้าพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ นางก็มักคักจ้าพี่น้อง เรื่องตกปลานี่จ้า นะ พอดีฝนตกจ้าพี่น้อง เที่ยวฝนตกเที่ยวแดดออกจ้าพี่น้อง แล่นเข้าไอ้รถจ้า ผู้เพิ่นนั่นมักคักแข่งฝนตกจ้าพี่น้อง พอได้มีแฮง เบิ่งแหน่ คลองท่อนี่เพิ่นก็ตกจ้าพี่น้อง เพราะเพิ่นได้มีแฮงเพิ่นเนาะจ้าเนาะ คนมักก็มักเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่ากันบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เข้ามาเบิ่งกันเบิ่งจ้า นี่จ้า แดดออกแล้วจ้าพี่น้อง เพิ่นก็มาอีกคลองหนึ่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้สรุปว่ามาสามคลองจ้าพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อคลองนี้เด้อ คลองนี้ก็เป็นตาได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ พอได้มีแฮง แดดก็ออกแล้วจ้า ไคอยู่แดดออกจ้าพี่น้อง พอได้ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแล้วก็เป็นตาตลกเนาะจ้า ผู้มักก็มักมักจ้า นี่เพิ่นว่าปลาตอด เพิ่นว่า พี่น้อง เพิ่นว่าปลาตอด เพิ่นว่า จนละว่าอีหยังล่ะนี่ เพิ่นว่าปลาเพิ่นตอนนี้จ้า ได้แล้วจ้า ได้แล้ว ตัวใหญ่คักพี่น้อง ปลาดุกเด้อจ้า ปลาดุก
เรียบร้อยไปจ้า หนึ่งตัว
ไปเฮ็ดอิหยังกินล่ะบัดนี้ มันตกอยู่แต่บ่มันเฮ็ดจ้าพี่น้อง พุ่น ตัวใหญ่ ใหญ่คือมันไข่นี่แหมพี่น้อง
<laughs>
ป๊าด
ใหญ่มาก
หม้อหนึ่งก็อิ่มแล้ว หม้อใหญ่ๆ เนาะ ได้ต้มได้หม้อใหญ่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ปลาดุกจักสิเฮ็ดอีหยังกินบุ ตัวใหญ่อยู่จ้าพี่น้องจ้า ได้แต้มหนึ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ มาฮอดก็แดดออกจ้าพี่น้อง นางนี่ก็มักขนาด แล่นขนาดจ้าพี่น้อง โอ้ย ฝากเข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ